กลับมาพบกับช่วงที่สองของรายการนะคะ อย่างที่หนำเตยได้บอกไปค่ะว่าแขกรับเชิญของเราในวันนี้ก็คือพี่ริวจิตสัมผัสนะคะ ตอนนี้นั่งอยู่ตรงนี้แล้วค่ะ สวัสดีค่
สวัสดี
คร
ะ
ครับ สวัสดีคัรับ
บ
สวัสดีคุณผู้ชมครับ
เจอกันเป็นครั้งที่สองแล้วใช่
อืม ใช
ครับผม
ไหมครับผ่ม
แต่งวดนี้นี่มาพร้อมหนังสือนะ
อ่ะ
เพราะงวดที่เราพี่ริวสัญญาเอาไว้ว่าเดี๋ยวหนังสือมาเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวจะมาอีกทีนึง
ออกเมื่อไหร่อ่ะเออ
ครับผมก็เลยถือโอกาสมาเปิดตัวแล้วก็นำหนังสือมามอบเป็นของรางวัลแค่หนึ่งผู้โชคดีเท่านั้นนะครับที่ชมรายการนี้จะได้รับหนังสือเล่มนี้ไปเพราะอย่างที่พิธีกรได้บอกไปแล้วนะครับว่าตอนนี้หนังสือขาดตลาดจริงๆนะเพราะฉะนั้นอันนี้แอบยักยอกนะครับขโมยมาเลยแหละจากสำนักพิมพ์นะเอามาแจกให้สำหรับแฟนรายการสัมผัสหลอนโดยเฉพาะครับ
ค่ะ อืม ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะเห็นบอกว่าจริงๆแล้วปกตินี่ก็คือหาซื้อได้ทั่วๆไป
ครับผม ใช่ครับก็จะมีตามเซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขานะครับแล้วก็ร้านหนังสือชั้นนำโดยเฉพาะ ซี เอ็ด อมรินทร์อย่างเงี้ยครับจะมีทุกทุกสาขาเลย
อืม ราคาแค่เก้าสิบเก้าบาทเองด้วยนะคะ
ใช่ครับเพราะว่าหนังสือเล่มนี้นะครับต้องขอบอกก่อนว่าริวไม่ได้เอามาใช้ส่วนตัวนะครับในเรื่องของเงินเพราะนั้นเงินทุกบาททุกสตางค์ที่เป็นค่าลิขสิทธิ์ในส่วนของนักเขียนของริวเนี่ยคือริวยกให้กับมูลนิธิเชสเทียนะครับของ
ค่ะ ค่ะ
สิริวัฒนาในพระบรมราชูปถัมภ์ก็คือนำไปช่วยเหลือโครงการของพระพี่นาง
อืม
นะครับสมเด็จพระพี่นางแล้วตอนนี้สมเด็จพระเทพเองท่านมาเป็นองค์ประธานในการดูแลนะครับเงินทั้งหมดนี้นำไปช่วยเหลือผู้พิการให้เขามีกำลังใจในการที่จะพัฒนาตัวเองแล้วก็เลี้ยงดูครอบครัวตัวเองได้ไปส่งเสริมอาชีพให้กับเขาครับ
อืมเรียกได้ว่าซื้อหนังสือเล่มนี้แล้วได้ความรู้เกี่ยวกับทำไมชีวิตต้องติดกรรมและที่สำคัญก็คือได้ทำบุญด้วย
ครับแล้ว ใช่แล้วต้องบอกต้องย้ำด้วยนะครับว่าคนที่ได้หนังสือวันนี้ไปนะครับคุณอาจจะได้เป็นหนึ่งผู้โชคดีเพราะในหนังสือเล่มนี้
ครับผม อืม
อืม
ด้านหลังนะครับจะมีคูปอง
อ่า
นะครับให้ส่ง
เปิดให้ดูเลย
ส่งกลับเข้ามาเนี่ยจะได้ร่วมเดินทางไปทำบุญไหว้พระนะครับถวายพระพรแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวร่วมกับริวนะครับอาจจะเป็นหนึ่งผู้โชคดีที่จะได้คูปองนี้ไปนะครับก็ใครได้กลับไปแล้วตัดคูปองนี้ส่งกลับเข้ามาไปฟรีทุกทั้งหมดเลยครับที่เดินทาง
อืม
คูปองสีเหลืองๆอันนี้นะคะ
อืม
ครับผม
อันนี้นะคะ
ตอนนี้ผู้โชคดีที่ซื้อหนังสือนะครับจะได้ไปทั้งหมดห้าสิบท่านด้วยกันนะครับที่จะร่วมเดินืทางไปทำบุญ
อ ม เดี๋ยวน้ำเตยต้องรีบตัดส่งไปมั่งเหมือน
ครับผม
เออนะครับผมใครที่
กัน
นะ
มีอยู่ตอนนี้ก็รีบตัดส่งกันเข้ามานะครับผม
ครับก็หัวข้อที่น้องๆตั้งไว้นะครับน่ารักมากทำไมชีวิตต้องติดกรรมก็ยัง
อืม
ค่ะ
ไงเขียนกันเข้ามานะครับแล้วถ้าเกิดโดนใจริวเดี๋ยวริวเลือกออกอากาศตอนนี้เลย
อื
นะครับว่าใครเป็น
อ๋อ
ม
ผู้โชคดีครับผม
ได้เลยค่ะ
ครับ
หาถามก่อนค่ะพี่ริวคะว่าทำไมถึงเขียนหนังสือเล่มนี้คะ
ครับผม เออ
คือจริงๆแล้ว หลายๆคนเนี่ยมักจะโทษว่าอะไรก็กรรม
ครับ
อืม
ใช่ไหมฮะเราเรามักจะได้ยินหมอดูหรือว่าคนดูต่างๆเนี่ยก็จะบอกว่ากรรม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 
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นบางคนพอได้ยินคำว่ากรรมมากๆก็เลยไปเชื่อเกี่ยวกับพิธีกรรม
อื ม
นะครับหันไปสนใจพิธีกรรมต้องไปสะเดาะเคราะห์ต้องไปนู่นไปนี่เพราะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยมนุษย์เราลืมไปว่าดีชั่วอยู่ที่ตัวทำ
ค่ะ
อืม
กรรมเป็นผู้กำหนดให้เรามาเกิดแต่วันนี้การที่เราได้เกิดคือการที่เราเลือกที่จะเปลี่ยนแปลงได้เพราะฉะนั้นมันจึงไม่เป็นไปตามกรรมเสมอไปเพราะนั้นหนังสือเล่มนี้เนี่ยจะเป็นทางออกให้กับหลายๆท่านนะครับได้อ่านได้เรียนรู้กันว่าจริงๆแล้วเนี่ยกรรมคืออะไรเจ้ากรรมนายเวรหน้าตาเป็นแบบไหนเป็นแค่วิญญาณหรือเปล่า
ครับ
ค่ะ
หรือมาในรูปลักษณ์ไหนได้มั่งอันนี้สำคัญ
อื
และแล้วข้อดีของหนังสือเล่มนี้นะครับคือจะมีเคล็ดลับสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่อยากจะจัดบ้านเรือนตัวเองนะครับหรือว่าทำมาค้าขายแล้วอยากให้มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นในครอบครัวเพราะฉะนั้นในนี้ก็จะมีเคล็ดลับการจัดหรือการทำตัวเองให้ดีและอันสุดท้ายนะครับทำบุญอย่างไรให้ถึงเจ้ากรรมนายเวร
ม อ่าถาม
อืม
อันนี้แหละคือประเด็น
นิดนึงเลยดีกว่าพี่ริวเป็น
อืมอืม
ไตเติ้ลว่าทำบุญอย่างไรให้ถึงเจ้ากรรมนายเวรคะ
ก็คือการทำบุญด้วยการที่เรารู้จักการขอขมาถึงแม้เราไม่รู้ว่าเจ้ากรรมนายเวรนั้นเป็นใคร
ครับ
ค่ะ
หน้าตาแบบไหนเราไม่รู้หรอกแต่เราสามารถที่จะทำบุญอย่างน้ำเตยนะครับไปทำบุญใส่บาตรใส่อะไรอย่างเงี้ยเรามักจะลืมกรวดน้ำให้ตัวเอง
อืม
อ๋อต้องโกรธให้ตัวเอง
อืม
ใช่คนหลายคนนะครับมักจะกรวดน้ำให้คนนู้น
ด้วยเหรอ
ปู่ย่า
อ่า
คนนี้แ
ตา
ให้
ต่
ยาย
ญาติ
ลืมให้ตัวเรา
เออ
อ่า
ในหนังสือเล่มนี้อ่ะผมเล่าให้ฟังก็ได้ในหนังสือเล่มนี้ท่านกวนอูได้บอกว่าเจ้ากรรมนายเวรที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่เจ้ากรรมนายเวรที่เป็นวิญญาณ
ครับ
อืม
ไม่ใช่เจ้ากรรมนายเวรที่เกิดมาเป็นคนรอบข้างเราแต่เจ้ากรรมนายเวรที่น่ากลัวที่สุดก็คือตัวนี้
ตัวเราเหรอคะ
ตัวเราคือกายสังขารที่ยืมเขามาใช้
อ่
เพราะฉะนั้นบา
อืม
า
งคนเกิดมามีแขนขาครบบางคนเกิดมาหูหนวกก็เพราะว่ามันมีกับแรงกรรมเป็นตัวผลักดันให้มาเกิดน้ำเตยมีรูปร่างหน้าตาอย่างนี้คุณมีรูปร่างหน้าตาอย่างนี้ทำอาชีพการงานแบบนี้
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเนี้ยจึงเป็นตัวสำคัญอ่ะถามหน่อยหิวต้องหาให้มันกินไหม
หา
ต้องหาครับ
เออเห็นเขาเห็นเขาหล่อกว่าอยากหล่อเท่าเขาไหม
ต้องไปเติมให้หล่อ
อยากค่ะ
อ่า
ครับ
ใช่ไหมครับเห็นเขาสวยเราก็อยากสวยเพราะนั้น
<laughs> ใช่ค่ะ ใช
เออ
ตัวนี้แหละคือเจ้ากรรมนายเวรที่ทวงเราทั้งวัน
่ อ๋
ที่เราดิ้นรนทำมา
อืม
อ
หากินทุกวันนี้อยากให้มีชีวิตที่ดีขึ้นทุกวันนี้ก็คือตัวนี้แหละคือเจ้ากรรมนายเวรเพราะนั้นเรามักจะทำบุญแล้วลืมทำให้กับกายสังขารเรา เพราะนั้นในในหนังสือเล่มนี้จะบอกไว้ว่าเวลาทำบุญหรือกรวดน้ำนะครับเราต้องบอกว่าขอทำให้กับเจ้ากรรมนายเวร
อืม
ครับ
ที่เป็นกายสังขารของข้าพเจ้า
อ๋อ
นะครับแล้วก็ขอให้ท่านเจ้ากรรมนายเวรนั้นเ เปิดทางให้กายสังขารตัวนี้ทำการทำกิจการหรือทำอะไรให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง เพราะนั้นคนเรามักจะไปโทษแต่สิ่งที่มองไม่เห็นข้างนอกแต่ลืมไงว่าจริงๆอ่ะตัวนี้คือเจ้ากรรมนายเวร
อืม เออไม่เคยอย่างเตยไม่เคยรู้นะคะเนี่ย
อืมใช่ใช่ครับผม
ครับผมนี่แหละคือคือเจ้ากรรมนายเวรที่แท้จริงเพราะนั้นคำว่ากรรมเนี่ยไม่ได้หมายถึงว่าเออคุณต้องมีกรรมมาจากในอดีตเท่านั้น
อืม
บางคนบอกกรรมมีแต่ในอดีตแต่จริงคุณลืมไปครับกรรมมีในปัจจุบันก็คือการกระทำคุณเองคุณกินเหล้ามากๆผลของกรรมคือเป็นตับแข็ง
ใช
อืม่
ใช่ไหมคุณด่าเขาคุณพูดคำไม่ดีใส่เขากรรมที่สะท้อนกลับมาก็คือเขาก็ต่อยหน้าคุณถูกไหม
ถูกค่ะ
อืม
อ่าเพราะนั้นกรรมเนี่ยคือเกิดจากการพฤติกรรมหรือการใช้ชีวิตในประจำวันนั่นเองเพราะนั้นในหนังสือเล่มนี้จะมีข้อเฉลยทั้งหมด และหัวข้อเด็ดสุดเลยหมอดูสามารถแก้กรรมให้คุณได้หรือไม่
อืม
ในหนังสือเล่มนี้จะมีเฉลยอย่างชัดเจนครับ
อืม
อืมเรียกได้ว่าเล่มเดียวนี่ตอบโจทย์หลายๆอย่างได้หมดเลยนะ
นะ ใช่ครับผมที่อยากที่อยากได้นี่เหมือนที่พี่ริวบอกก็คือต้องส่ง
ครับผม
เอส เอ็ม เอส กันมาเข้ามาเยอะๆ
ใช่ค่ะ
ใช่
อ่า
ครับผมก็อยากให้หนังสือนี้เป็นของขวัญแล้วก็เป็นอุทาหรณ์นะครับเป็นข้อเตือนสติให้กับใครหลายๆคนเพราะในหนังสือเล่มนี้เนี่ยจะบอกถึงกรรมที่สามารถมนุษย์จะเลือกเกิดได้เคยมีใครถามเราไหมตอนเล็กๆว่าโตโตขึ้นอยากเป็น
นะ โตขึ้นอยากเป็นอะไร
เขาเครียดเป็นอะไร
อะไร
อ่ามีครับ
อ่าบางคนบอกหนูอยากเป็นนกหนูอยากเป็นนู่นเป็น
อื มอืม
อ่าอ่า
นี่เพราะฉะนั้นในหนังสือเล่มนี้จะบอกหมดเลยว่าทางที่มนุษย์เราเกิดมาแล้วใช้ใช้ประสาทสัมผัสที่ที่ร่างกายพ่อแม่ให้มาไปทำกรรมอะไรไว้มากๆเนี่ยคุณสามารถไปเกิดได้แบบที่คุณอยากเป็น
อืมอืม งั้นหนุ่มไปขอถามพี่ริวนิดนึงค่ะว่า
อ๋อ
อย่างคนที่อ่ะ อ่ะอย่างที่พี่ริวโดนเมื่อเช้าอ่ะ
อ่า
อย่างนั้นนะเขาจะเกิดเป็นอะไรคะ
คือจริงๆแล้วนะ
เอ้ยเดี๋ยวเราต้องเกริ่นให้คุณผู้ชมทราบก่อนไหมว่าโดนอะไร
อ่า
อ๋อไม่เป็นไรครับเอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ครับคุณผู้ชมครับไม่ว่าใครก็แล้วแต่นะครับมันจะมีกรรมอยู่ทางหนึ่งที่จะต้องเป็นวิบากกรรมที่ไปเกิดเป็นสัตว์คือมนุษย์เราเนี่ยฟ้าดินหรือกายสังขารที่พ่อแม่ให้มาเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะให้เราเกิดมามีตาสองตาจมูกหนึ่งปากหนึ่งเพราะนั้นปากหนึ่งปากที่ให้มาเนี่ยคือให้พูดแต่สิ่งที่ดี
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ทำแต่สิ่งที่ดีช่วยเหลือคนอื่นแต่มนุษย์คนไหนเนี่ยที่ใช้กรรมไปในทางที่ไม่ดีพูดจาส่อเสียดนินทาเขาพูดจาให้ร้ายป้ายสีโดยที่ตัวเองไม่รู้ความจริง
อืม
พูดจายุยงให้เขาแตกแยกเนี่ยตั้งตลอดชีวิตตั้งแต่เล็กจนโตจนปิดฝาโลงทำแต่กรรมนี้ไว้เนี่ย
อืม
พวกนี้เวลาตายนะครับอากัปกิริยาของเขาคือหนึ่งจะถูกคนบีบคอตายลิ้นจุกปากผูกคอตายนะครับ
อืม
หรือไม่ก็คือตายแล้วปากอ้าค้างโดนรถชนแม้กระทั่งจะพูดคำขอโทษก็ยังไม่สามารถพูดได้เพราะฉะนั้นอากัปกิริยาของคนเหล่านี้ที่พี่ริวได้เห็นมาก็คือจะตายแบบนี้หมดเลยเพราะฉะนั้นคนเฒ่าคน
อืม
อืม
แก่จึงบอกว่า